สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Blue Archive นะครับกับโหมดสอบประมวลนั่นเองนะซึ่งในรอบนี้ก็เป็นสอบประมวลครั้งที่ สามสิบเก้า นะครับหรือก็คือสอบยิงปืนครั้งที่ สิบสอง นั่นเองนะโดยรอบนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่ยากและก็ไม่ง่ายจนเกินไปนะครับถือว่ากำลังดีเลยนะส่วนตัวคือชอบประมาณนี้อยู่แล้วนะครับโอเคมาดูกฏพิเศษกันในรอบนี้ สำหรับกฎนะครับรอบนี้ สนามสอบเป็นในเมืองนะอ่าแล้วก็ศัตรูที่เจอจะเป็นประเภทเกราะเบานะครับหรือคือเกราะสีแดงนั่นเองก็ให้เตรียมตัว damage สีแดงให้ดีๆนะครับผม ส่วนกฎพิเศษที่เพิ่มเข้ามานะครับข้อแรกเลยคือการ buff ให้กับอาวุธประเภท เอ อาร์ แล้วก็ เอส อาร์ หรือก็คือ Assault Rifle กับ Sniper Rifle นั่นเองนักเรียนที่ใช้อาวุธสองประเภทนี้ก็คือจะได้รับค่าโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นการเพิ่มค่า เอช พี สูงสุดแล้วก็เพิ่มค่าป้องกันให้กับศัตรูซึ่งถือว่าเพิ่มค่อนข้างเยอะเลยนะครับทำให้ในรอบนี้เนี่ยคนที่หวังพึ่งฮินาเดรสอาจจะลำบากนิดนึงนะอ่าเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ถนัดในเมืองอยู่แล้วด้วยนะครับก็ทำให้อาจจะทำเวลาได้ไม่ดีนะครับแต่ก็อยู่ที่ดวงนะรอบนี้ก็คือดวงคลิล้วนๆเลยถ้าเกิดอยากจะทำเวลาได้ดีนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันว่าผมใช้ทีมไหนบ้างนะครับ สำหรับทีมในรอบนี้นะครับทีมแรกเนี่ยผมก็ใช้เป็นอารุ ร่างปกตินะเป็นตัว damage หลักนะครับแล้วก็มีตัวลดเกราะอย่างอาคาเนะมาช่วยนะส่วนที่เหลือจะเป็นตัว support ล้วนๆเลยนะครับเซอามาลด cost ให้กับอารุจะได้ยิงง่ายขึ้นเชลิโนเอามาเร่งค่า cost เพิ่มเติมแล้วก็ debuff ชี้นิ้วนะครับ ส่วนสอง special อย่างฮิมาริกับอาโกะก็จะเป็นในส่วนของ buff damage ให้กับอารุนั่นเอง
お任せください。ご主人様とご一緒することこそ私のやりがいです。ゆっくり休んでいってください。優雅に対処いたします。あとはお任せ。ここを少し確認しておき。
これが権力よ。
優雅に
覚悟しなさい。
対処いたします。びっくりしました。
さあ、移動するわよ。
今です。一緒に過ごす時間、いいものですね。あとはお任せします。
これが権力よ。
対処いたします。はい、この通り。
覚悟しなさい。
次の掃除に向かいましょう。
これが権力よ。
おしゃべりを楽しみましょうか。対処いたします。このは万全ですから。優雅に対処いたします。そちらにいらっしゃいましたか。ご主人様に勝利をプレゼント。
すること。それが私の責任であり、任務です。
ทีมที่สองนะครับยังคงใช้อารุเหมือนเดิมนะอ่าแล้วก็มีตัวยูกะชุดนอนนะครับเอามาลดเกราะอีกฝั่งนั่นเอง มีชุนช่วยเร่งค่า cost เพิ่มตอนต้นนะครับอารุเดรส buff crit damage แล้วก็มีริโอที่คอยสแปมหน้า skill อารุได้ แล้วก็สุดท้ายคิซากินะครับทั้งเพิ่ม damage skill EX แล้วก็เร่งค่า cost
みんな、行くわよ。
よいしょ
これが必要なのです。
どう？
これが権力よ。
悪くない提案でしょ？そなたの
かっこいいです。覚悟しなさい。
こんな感じかな。
さあ、移動するわよ。
完璧。
アマ
しばし休んで。
ここを頼んだよ。
あら、ありがとう。道に迷わないように気をつけてね。
どう？これが権力。あなたの可能性よ。
提案でしょ？こんな感じかな。
これが権力よ。
そなたの時間じゃ。うん、
かっこいいです。ここを頼んだ。
それじゃ、みんなで寝る前のストレッチでもしましょうか。
ทีมสุดท้ายนะครับก็ใช้เป็นสอง damage อย่างโทคิแล้วก็ชิโรโกะมาช่วยกันนะอ่าเพราะผมคิดว่ามันน่าจะไม่ทันนะครับก็เลยใช้สองตัวนี้มาในทีมเดียวเลย รวมไปถึงโฮชิโนะชุดว่ายน้ำด้วยนะครับเอามาช่วยเร่ง cost ช่วย buff damage ให้กับกระสุนแดงด้วยนะอ่ามีฮาเละแคม buff attack เพิ่มเข้าไปอีกนะครับส่วนตัวลดเกราะจะเป็นนางิสะนะครับลดเกราะหลักๆของรอบนี้ ส่วนชิโรโกะเนี่ยเอามาลด cost ตอนต้น แล้วก็เร่งค่า cost เพิ่มเติมให้นั่นเอง
フォーメーションリーデー。次行こう。うん。これありがとう。あの、
お客様のお見送りも
全力で参ります。焼き芋食べる？
丁寧に。助かります。次へ参ります。
大物だ。じゃあ、行くね。
次へ参ります。
こんなのはどうかな。焼き芋食べる？
支援を。助かりました。
支援は
助かりました。
なんと良いのでしょう、ここは。ありがとう。じゃあ、行くね。
どう？いやー。
欲しい？
講師、支援を。次へ参ります。助かりました。発射。
みんなのおかげだよ。
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสอบประมวลในสัปดาห์นี้ ก็สำหรับกฎในรอบนี้เนี่ยทำให้ตัวอารุร่างปกติเนี่ยกลายเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับ รองลงมาก็จะเป็นโทคิเพราะว่าต้องใช้เวลา setting ด้วยเนาะแล้วก็สุดท้ายในส่วนของชิโรโกะเพราะว่า damage เป็นตัวละครตั้งแต่ gen แรกทำให้ damage มันค่อนข้างต่ำไปนิดนึงนะครับแต่ก็ยังมีตัว buff อื่นๆคอยเสริมได้อยู่นะอ่าก็สามารถนำไปปรับใช้กันได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับทีมแต่ละทีมที่ต้องมีก็คือเรื่องของลดเกราะนะด้วยความที่ว่าศัตรูมีเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มเกราะด้วยนะครับทำให้ถ้าเราไม่มีลดเกราะเลยเนี่ยยิงเข้ายากมากก็แนะนำว่าให้หาลดเกราะที่มันลดเยอะๆนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็ถือว่าดีมากนะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดูไม่จำเป็นว่าต้องเป็นลดเกราะแบบที่ผมใช้ในรอบนี้ก็ได้นะอ่าลองไปประยุกต์กันได้นะครับ โอเคก็มีประมาณนี้สำหรับรอบนี้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกการ support ตลอดเวลาที่ผ่านมานะตอนนี้ก็ยังสามารถ support ผมได้ผ่านทางลิงก์ทางด้านล่างคลิปนะครับผมแล้วก็ฝากในส่วนของ Discord Server นะครับลิงก์ก็อยู่ใน description เหมือนกันนะอ่าก็สามารถเข้ามาพูดคุย enjoy สอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับก็ประมาณนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย